การเดินทางข้ามดวงดาวของ ทรี ไอ ATLAS วัตถุนอกระบบสุริยะดวงที่ สาม ที่ถูกค้นพบกำลังเต็มไปด้วยปริศนา การมาเยือนของมันจากห้วงอวกาศอันไกลโพ้นได้สร้างความตื่นเต้นให้แก่นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลก และจุดประกายทฤษฎีสมคบคิดว่าดาวหางดวงนี้อาจจะเป็นยานอวกาศของเอเลี่ยนหรือไม่ ในคลิปนี้ Abdulthaitube จะพาทุกคนไปสำรวจข้อมูลของดาวหาง ทรี ไอ ATLAS ผู้มาเยือนจากนอกระบบดวงล่าสุด พร้อมปริศนาที่เกิดขึ้นจากการค้นพบนี้ครับ งานวิจัยหลายฉบับชี้ให้เห็นว่าการบริโภคโอเมก้า ทรี เพื่อเสริมสร้างการทำงานของสมองและความจำ ต้องใช้เวลาต่อเนื่อง สี่ถึงยี่สิบสี่ สัปดาห์ หรือประมาณ หนึ่งถึงหก เดือน เพื่อให้ร่างกายมีระดับ ดี เอช เอ และ อี พี เอ ที่เพียงพอต่อการเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจน ดังนั้นการเลือกผลิตภัณฑ์คุณภาพสูงเพื่อการดูแลระยะยาวอย่างโอเมก้า ทรี คุณภาพสูงจากนอร์เวย์ KLARITY Omega ทรี Norway Ultra Astaxanthin จึงเป็นหัวใจสำคัญ และเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผมไว้ใจครับ ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อได้ที่ clarity dot asia slash abdul puzzle หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ เมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบห้า กล้องโทรทรรศน์ ATLAS ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการเตือนภัยดาวเคราะห์น้อยจาก NASA ในประเทศชิลี กำลังสแกนท้องฟ้าตามปกติ ก่อนจะตรวจพบสัญญาณของวัตถุที่ไม่ทราบที่มากำลังพุ่งเข้ามาในระบบสุริยะด้วยความเร็วสูงถึง หกสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อวินาที วัตถุนี้ได้รับชื่อชั่วคราวว่า เอ อีเลฟเว่น พี แอล ทรี แซด และปรากฏตัวครั้งแรกในตำแหน่งห่างจากโลก สามจุดห้า หน่วยดาราศาสตร์ บริเวณใกล้กับกลุ่มดาวงูและธนู ซึ่งใกล้กับศูนย์กลางกาแล็กซีทางช้างเผือก นักดาราศาสตร์จัดว่าดาวหาง ทรี ไอ ATLAS เป็นวัตถุระหว่างดาวฤกษ์ ซึ่งเชื่อว่ามีต้นกำเนิดจากระบบดาวฤกษ์อื่น เนื่องจากมันล่องลอยเป็นอิสระโดยไม่ขึ้นอยู่กับแรงโน้มถ่วงของดาวฤกษ์ดวงใด ทำให้ทิศทางการเคลื่อนที่ไม่ได้สอดคล้องกับระนาบวงโคจรของดาวเคราะห์ นอกจากนี้วงโคจรของมันยังมีวิถีโคจรแบบไฮเพอร์โบลา ซึ่งวัตถุในลักษณะนี้จะเคลื่อนที่เข้าใกล้จนถึงจุดที่ใกล้ที่สุด และจะเคลื่อนที่ออกไปโดยไม่โคจรกลับมา และที่สำคัญเมื่อติดตามย้อนกลับไปพบว่ามันไม่ได้มาจากเมฆ Oort หรือแถบ Kuiper ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดดาวหางในระบบสุริยะของเรา ภายในไม่กี่ชั่วโมงหลังการค้นพบนักดาราศาสตร์ David Jewitt และ Jane Luu จากศูนย์ Minor Planet Center หรือ MPC ก็ได้ประกาศอย่างเป็นทางการในวันที่ สอง กรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบห้า ว่านี่คือวัตถุระหว่างดวงดาวลำดับที่ สาม ต่อจากโอมูอามูอาในปี สองพันสิบเจ็ด และบอริชอฟในปี สองพันสิบเก้าแต่ประเด็นที่สร้างความสนใจให้นักดาราศาสตร์ทั่วโลกคือมันเคลื่อนที่เร็วกว่าดาวหางที่เคยมาเยือนระบบสุริยะ และยังเป็นดาวหางที่เก่าแก่ที่สุดเท่าที่เคยค้นพบ โดยคาดว่าอาจมีอายุประมาณ เจ็ดพัน ล้านปี ซึ่งมากกว่าระบบสุริยะของเราถึงราว สามพัน ล้านปี เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบห้า กล้องโทรทรรศน์อวกาศ Hubble ได้ถ่ายภาพดาวหางนอกระบบ ทรี ไอ ATLAS ขณะอยู่ห่างจากโลกราว สี่ร้อยสี่สิบห้า ล้านกิโลเมตร ภาพที่ได้เผยให้เห็นว่าดาวหางมีรูปร่างคล้ายกับหยดน้ำตา ซึ่งเกิดจากกลุ่มฝุ่นที่หลุดออกมาจากนิวเคลียสแข็งที่เป็นน้ำแข็งของดาวหาง จากการประเมินขนาดของนิวเคลียสพบว่าอาจมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางสูงสุดไม่เกิน ห้าจุดหก กิโลเมตร หรืออาจจะมีขนาดเล็กเพียงประมาณ สี่ร้อยสี่สิบ เมตร หลังการค้นพบกล้องโทรทรรศน์อวกาศ James Webb ได้สานต่อการสังเกตการณ์จากกล้องโทรทรรศน์อวกาศ Hubble ที่ได้สังเกตการณ์ไว้ก่อนหน้า โดยมีเป้าหมายเพื่อทำความเข้าใจผู้มาเยือนจากแดนไกลนี้ให้มากที่สุด โดยเฉพาะองค์ประกอบทางเคมีของ ทรี ไอ ATLAS ซึ่งก็จะช่วยให้นักดาราศาสตร์สามารถศึกษาสภาวะในระบบดาวที่มันจากมาขณะกำลังถือกำเนิด เพื่อนำผลลัพธ์มาเปรียบเทียบกับความรู้ที่มีอยู่เกี่ยวกับสภาพแวดล้อมรอบดวงอาทิตย์เมื่อ สี่จุดหก พันล้านปีก่อน ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ดาวเคราะห์ ดาวเคราะห์น้อย และดาวหางในระบบสุริยะกำลังก่อตัว ในการศึกษาองค์ประกอบทางเคมี นักดาราศาสตร์จะวิเคราะห์จากก๊าซที่ดาวหางพวยพ่นออกมาจนเกิดเป็นหางและโคม่าอันเนื่องมาจากการระเหิด หรือการเปลี่ยนสถานะจากน้ำแข็งเป็นก๊าซเมื่อดาวหางเคลื่อนเข้าใกล้รังสีความร้อนของดวงอาทิตย์ ด้วยกระบวนการนี้นักดาราศาสตร์ได้ใช้กล้องโทรทรรศน์ James Webb ตรวจพบคาร์บอนไดออกไซด์ น้ำ น้ำแข็งน้ำ คาร์บอนมอนอกไซด์ และก๊าซคาร์บอนิลซัลไฟด์ในโคม่าของมัน แต่สิ่งที่ทำให้นักดาราศาสตร์ประหลาดใจคือ ทรี ไอ ATLAS มีปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์เป็นองค์ประกอบสูงที่สุดเท่าที่เคยตรวจพบในดาวหางดวงอื่น การค้นพบนี้บ่งชี้ว่าดาวหางดวงนี้มีภายในที่อุดมไปด้วยคาร์บอนไดออกไซด์โดยกำเนิด อาจเป็นไปได้ว่ามันก่อตัวขึ้นในบริเวณที่ได้รับรังสีในระดับสูงกว่าดาวหางทั่วไปในระบบสุริยะของเรา เช่นบริเวณเส้นน้ำแข็งคาร์บอนไดออกไซด์หรือคาร์บอนไดออกไซด์ ice line ภายในจานกำเนิดดาวเคราะห์ซึ่งเป็นกลุ่มเมฆฝุ่นและก๊าซที่หมุนรอบดาวฤกษ์เกิดใหม่หรือโปรโตสตาร์ จุดนี้คือบริเวณที่อุณหภูมิต่ำพอที่คาร์บอนไดออกไซด์จะสามารถเปลี่ยนสถานะจากก๊าซเป็นของแข็งได้ นอกจากนี้ยังพบว่า ทรี ไอ ATLAS มีปริมาณไอน้ำต่ำมาก ซึ่งอาจบ่งชี้ว่าภายในของมันมีบางสิ่งที่ขัดขวางไม่ให้ความร้อนซึมเข้าไปถึงแกนน้ำแข็งได้ ส่งผลให้ปริมาณน้ำที่ระเหิดออกมาน้อยกว่าการระเหิดของคาร์บอนไดออกไซด์ นอกจากองค์ประกอบทางเคมีแล้ววิธีการโคจรที่ชันและเอียงมากของ ทรี ไอ ATLAS อาจบ่งชี้ว่ามันมาจากบริเวณแผ่นจานหนา thick disk ของดาราจักรทางช้างเผือก ซึ่งเป็นบริเวณที่ส่วนใหญ่เป็นดาวฤกษ์เก่าแก่มีอายุราว แปดถึงสิบสอง พันล้านปี โดยดาวในแผ่นจานหนาจะเคลื่อนที่รอบใจกลางดาราจักรช้ากว่า และมีวงโคจรเอียงมากกว่าดาวในแผ่นจานบาง ซึ่งเป็นบริเวณที่ดวงอาทิตย์และระบบสุริยะของเราถือกำเนิด Avi Loeb นักฟิสิกส์ดาราศาสตร์จากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเสนอสมมติฐานว่า ทรี ไอ ATLAS อาจไม่ใช่วัตถุธรรมชาติและมีพฤติกรรมผิดปกติหลายประการ เขาได้แบ่งความผิดปกติของ ทรี ไอ ATLAS ออกเป็นสองประเภทหลัก ได้แก่ความผิดปกติที่อาจถูกอธิบายหรือคลี่คลายได้ด้วยข้อมูลใหม่ในอนาคต และความผิดปกติที่น่าจะยังคงเป็นปริศนาต่อไป สำหรับความผิดปกติที่อาจอธิบายได้ในอนาคตประการแรกคือเรื่องขนาด โลบระบุว่าเส้นผ่านศูนย์กลางของ ทรี ไอ ATLAS ที่อาจใหญ่กว่า ห้า กิโลเมตร จะทำให้มันมีมวลอย่างน้อย สามหมื่นสามพัน ล้านตัน ซึ่งมากกว่ามวลของวัตถุระหว่างดวงดาวลำดับแรกและลำดับที่สองถึง หนึ่งพัน ถึง หนึ่ง ล้านเท่า ประการต่อมาคือการพ่นก๊าซ ภาพจากกล้องโทรทรรศน์อวกาศ Hubble แสดงให้เห็นว่า ทรี ไอ ATLAS มีไอพ่นพุ่งไปด้านหน้าในทิศทางมุ่งไปยังดวงอาทิตย์ ซึ่งผิดปกติจากวัตถุในระบบสุริยะส่วนใหญ่ที่ไอพ่นนั้นมักจะพุ่งออกด้านตรงข้ามกับดวงอาทิตย์ นอกจากนี้ยังพบองค์ประกอบทางเคมีที่ผิดปกติ โดยกลุ่มก๊าซรอบ ทรี ไอ ATLAS มีปริมาณนิกเกิลมากกว่าเหล็ก คล้ายกับอัลลอยนิกเกิลที่ใช้ในทางอุตสาหกรรม ซึ่งแตกต่างจากดาวหางในระบบสุริยะ ส่วนความผิดปกติที่อาจยังคงเป็นปริศนา ประการแรกคือเส้นทางการเคลื่อนที่ของมันที่สอดคล้องใกล้เคียงกับระบบสุริยะของเราอย่างน่าทึ่ง ซึ่งเอื้อประโยชน์ต่อสิ่งมีชีวิตต่างดาวในการเข้าถึงโลกโดยไม่ถูกสังเกตและขัดขวาง นอกจากนี้ ทรี ไอ ATLAS ยังมีวงโคจรเข้าใกล้ดาวศุกร์ ดาวอังคาร และดาวพฤหัสบดีอย่างใกล้ชิด ซึ่งมีโอกาสเกิดขึ้นเพียง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ และสุดท้ายทิศทางการมาถึงของ ทรี ไอ ATLAS เกือบจะตรงกับทิศทางที่สัญญาณ Wow Signal ถูกตรวจจับได้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด Avi Loeb กล่าวว่าผู้ที่มั่นใจว่า ทรี ไอ ATLAS เป็นดาวหางธรรมชาติ ก็ต้องสามารถอธิบายความผิดปกติเหล่านี้ได้ว่าเกิดจากกระบวนการทางธรรมชาติที่น่าจะเป็นไปได้อย่างไร เขายังเสนอทฤษฎีทางเลือกว่า ทรี ไอ ATLAS อาจทำหน้าที่เป็นม้าโทรจันที่ดูเหมือนดาวหางธรรมชาติ แต่กลับซ่อนเร้นเทคโนโลยีไว้ภายในโลบเรียกร้องให้มีการสังเกตดาวหางดวงนี้อย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในช่วงที่ ทรี ไอ ATLAS เข้าใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุดในระยะทาง สองร้อยสอง ล้านกิโลเมตร หาก ทรี ไอ ATLAS เป็นดาวหางธรรมชาติ มันอาจระเบิด ปล่อยก๊าซรุนแรง หรือแตกออกเป็นชิ้นน้ำแข็ง แต่หากมันปรับทิศทางเพื่อใช้แรงโน้มถ่วงของดวงอาทิตย์ช่วย เพื่อเร่งหรือเบรกตัวเอง หรือมีวงโคจรย้อนกลับทิศทางการโคจรของดาวเคราะห์ นั่นอาจจะบ่งชี้ว่ามันมีพฤติกรรมที่ไม่เหมือนดาวหางธรรมชาติและอาจเป็นสัญญาณของวัตถุที่สร้างจากเทคโนโลยี แม้ว่า Avi Loeb จะจุดประกายความคิดเกี่ยวกับสิ่งประดิษฐ์จากอารยธรรมต่างดาว แต่นักวิทยาศาสตร์กระแสหลักยืนยันว่า ทรี ไอ ATLAS เป็นดาวหางธรรมชาติที่เดินทางมาจากระบบดาวอื่น ส่วนพฤติกรรมที่ดูแปลกอาจจะเป็นเพราะการมาจากสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกัน นักวิทยาศาสตร์อย่างแคริล แชลิกแมน ระบุว่า ทรี ไอ ATLAS แสดงพฤติกรรมของดาวหางทั่วไปอย่างชัดเจน เช่นการมีโคม่าและหางดาว เช่นเดียวกับ Chris Lintott และ Samantha Lawler ที่ตอบโต้ Avi Loeb ว่าฉันทามติส่วนใหญ่ระบุว่า ทรี ไอ ATLAS คือดาวหางทั่วไป และการกล่าวอ้างถึงการมีอยู่ของสิ่งมีชีวิตต่างดาวจำเป็นต้องมีหลักฐานที่ชัดเจนมายืนยัน อีกทั้งข้อมูลจากกล้องโทรทรรศน์อวกาศ James Webb สเฟียเร็กซ์และกล้องโทรทรรศน์ภาคพื้นดินก็ได้ยืนยันว่าก๊าซที่ระเหยออกมาจากดาวหางดวงนั้นมาจากกระบวนการทางธรรมชาติ นักวิทยาศาสตร์กระแสหลักมองว่า ทรี ไอ ATLAS เปรียบเสมือนแคปซูลกาลเวลาที่จะช่วยให้นักวิทยาศาสตร์ได้ศึกษาเคมีดั้งเดิมของจานกำเนิดดาวเคราะห์จากระบบสุริยะอื่น ซึ่งจะให้ข้อมูลเชิงลึกที่ไม่เหมือนใคร แม้ว่าจะยังไม่มีสิ่งบ่งชี้หรือหลักฐานที่มายืนยันว่า ทรี ไอ ATLAS เป็นสิ่งประดิษฐ์ของต่างดาว การมาเยือนของดาวหางดวงนี้ก็นับเป็นเรื่องที่น่าสนใจอย่างยิ่งในทางวิทยาศาสตร์ เพราะมันเปรียบเสมือนผู้บุกเบิกของวัตถุที่มาจากระบบดาวอันไกลโพ้น ซึ่งก็นับเป็นความมหัศจรรย์ในตัวเอง ไม่นานหลังจากระบบตรวจจับอัตโนมัติแจ้งเตือนการมีอยู่ของมัน นักดาราศาสตร์ได้เริ่มใช้กล้องโทรทรรศน์ภาคพื้นดินในฮาวาย ชิลี และออสเตรเลีย รวมถึงกล้องโทรทรรศน์อวกาศอย่าง Hubble และ James Webb เพื่อติดตามการเคลื่อนที่ของดาวหางดวงนี้อย่างใกล้ชิด ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า องค์การอวกาศยุโรปมีแผนที่จะหันยานสำรวจระหว่างดาวเคราะห์ เช่น Mars Express ExoMars Trace Gas Orbiter และ Jupiter Icy Moon Explorer ไปในทิศทางของดาวหางเพื่อทำการสังเกตเพิ่มเติม องค์การ NASA ยืนยันว่า ทรี ไอ ATLAS ไม่เป็นภัยต่อโลก โดยมันจะเข้าใกล้โลกที่สุดประมาณ หนึ่งจุดแปด หน่วยดาราศาสตร์ หรือราว สองร้อยเจ็ดสิบ ล้านกิโลเมตร และจะเข้าใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุดประมาณวันที่ สามสิบ ตุลาคม ปี สองพันยี่สิบห้า ที่ระยะ หนึ่งจุดสี่ หน่วยดาราศาสตร์ หรือประมาณ สองร้อยสิบ ล้านกิโลเมตร ซึ่งอยู่ภายในวงโคจรของดาวอังคารเล็กน้อย ช่วงเวลานี้เองที่มันจะเป็นแหล่งข้อมูลสำคัญทางวิทยาศาสตร์ แม้ว่าในระยะยาวดาวหาง ทรี ไอ ATLAS จะค่อยๆเคลื่อนออกไปสู่อวกาศระหว่างดาว และหายไปจากระบบสุริยะของเรา แต่ว่าข้อมูลที่นักวิทยาศาสตร์เก็บรวบรวมได้จะยังคงถูกนำไปวิเคราะห์ต่อเนื่อง และเป็นแรงบันดาลใจให้มนุษย์สำรวจจักรวาลต่อไป และหากทฤษฎีทางเลือกของนักวิทยาศาสตร์อย่าง Avi Loeb ถูกต้อง การค้นพบนี้ก็อาจจะสร้างแรงผลักดันให้มนุษยชาติค้นหาวัตถุจากต่างดาวต่อไป เพื่อตอบคำถามสำคัญที่ว่าเรานั้นไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวในจักรวาล